ก่อนดูคุยแซบโชว์อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่ไม่พูดอะไรหน่อยเหรอครับ
ให้กันตพงศ์พูดคนเดียวค่ะเรียกแขก
อ๋อขอบคุณที่ให้เกียรติครับ
ขอบคุณค่ะ
นี้ผมมีแขกรับเชิญอีกหนึ่งคนนะคุณผู้ชมครับใครที่อยากจะดูแลผิวกายดูแลร่างกายของตัวเองนะครับทั้งผิวทั้งเส้นผมนะฮะต้องฟังเลยนะครับผู้หญิงคนนี้นะครับเธอเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับมาแล้วครับคุณมดจันทราภาเขียวหวานนะครับผู้เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์แบรนด์ Eazi สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ค่ะ สวัสัดีค่
บ
ขออนุญาตเรียกพี่มดครับ
ะ ค่ะ ค่ะ
พี่มดวันนี้เราสามารถดูแลกันได้ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยใช่ไหมฮะ
ก็ทั้งทั่วร่างกายเลยดีกว่า
ทั่วร่างกายเลยนะฮะ
นะคะค่ะ
โอเคอย่าเสียเวลาเลยดีกว่าครับวันนี้มีอะไรมาฝากเราบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คือปกตินะคะ
ครับ
ในส่วนของทุกวันนี้เราออกจากบ้านเราก็ต้องเจอในส่วนของแสงแดดนะคะ ก็มีในส่วนของแสงแดดไม่พอเป็นฝุ่นละอองด้วยนะคะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงได้ยากๆมากๆเลยนะคะ
ครับ อืม
มีฝุ่นควันอะไรอย่างเงี้ยที่อยู่ในอากาศมันทำให้เกิดอาการแพ้
ครับ
เราก็ต้องบำรุงผิวด้วยสิ่งที่เหมาะกับสภาพผิวโดยเฉพาะเด็กเนี่ยคุณพ่อนะคะ
ครับ
เราเป็นคุณแม่เราก็ต้องกังวลใจกับเด็กเป็นพิเศษเลยถ้าเกิดเขากลับมา
อ่าฮะ ทุกวันนี้ หาผลิตภัณฑ์ให้เด็กเนี่ย
<chuckles> ใช่ใช่ค่ะ
ยากเหมือนกันนะ แล้วถ้าไม่มีใครมาการันตีเราบางทีเราไม่กล้าด้วยนะ
ค่ะ
คุณมดครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นใช้อยู่แล้วในคลินิกนะคะ
ครับ
ของแพนคลินิกและราชเทวีคลินิกนะคะค่ะ
ครับ ครับ
ก็คือต้องดูแลผิวตั้งแต่ต้นทางค่ะ คุณหมอก็เป็นคนปรับปรุงสูตรตัวนี้เองเลยนะคะ
โอเค ครับ
อ๋อนี่เห็นมีผลิตภัณฑ์หลายอย่างมากแต่ละอันนี้มีจุดเด่นอะไรบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม Eazi นะคะ เพื่อดูแลผิวนะคะ สำหรับ ทั้งในส่วนของลูกค้าของเราเองด้วย แล้วก็เราอยากส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทางคนที่ใช้ได้นะคะ เป็นในส่วนของการแบบวางไว้ที่บ้านนะคะ
ครับ
เป็นผลิตภัณฑ์ที่วางไว้สำหรับเป็นเซตได้เลยนะคะ
ครับอ่าฮะ
ตัวนี้ก็คือเป็นคิดค้นด้วยแพทย์ผิวหนังนะคะ American Board นะคะ แล้วก็โรงงานมีมาตรฐานการผลิตที่ดีนะคะ แล้วก็มีเลขจดแจ้งถูกต้องนะคะ แล้วก็ในแนวความคิดคือเราไม่อยากใช้สารสเตียรอยด์นะคะเราจะใช้สารสกัดที่มีส่วนที่บำรุงผิวอย่างเดียวให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นนะคะ
ครับ อือฮึ
แล้วก็มีทั้งหมด 6 ตัวนะคะ
ครับ
6 ตัวเลย6ตัวนี่ขอโทษนะฮะแบบถ้าสมมติว่าแต่ละอันเนี่ยเอา
ตัวค่ะ
ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมฮะว่าใช้อะไรยังไงบ้างนิดนึงก็ได้
ค่ะ ตัว Eazi Soothing Gel นะคะ ตัวที่ 1 นะคะ
ครับ
ดูแลผิวที่มีแนวโน้มคันแล้วก็ระคายเคืองง่ายนะคะ
เอา
เนื้อเจลเนี่ยมันเป็นเจลนะคะ มันก็จะอ่อนโยนแล้วก็ซึมนะคะ
ครับ
ดูแลผิวเบาสบายนะคะ
ครับ
ใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ใช้ได้หมดเลยนะคะ
อ๋อ ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลยครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ทำให้ผิวชุ่มชื้นนะคะ อันนี้ใช้ได้ทั้งเด็กทารกนะคะ
อ่า แมลงสัตว์กัดต่อยลูกคันจากอะไรตัวนี้
ได้หมดเลย ใช่ใช่ใช่ค่ะค่ะ
work เลยใช่ไหมฮะโอเค
อืม
ผู้ใหญ่ก็ใช้ได้แต่งหน้าแล้วสามารถทาได้นะคะ อันนี้ก็คือซึมไปเลยนะคะ
ครับผม
ค่ะ ไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะ
อุ๊ย เริ่มคันที่คอแล้วฮะ
อ๋อ
ขอดูเนื้อนิดนึงได้ไหมฮะพี่มดแนะนำตัว
<laughs> ได้ได้ค่ะ
อ่ะแล้วมีตัวต่อไปตัวต่อไปมีอะไรนะ
ต่อไปได้เลยครับ
ค่ะ
อยากแนะนำครับ
ตัวต่อไปก็คือตัว balm นะคะตัว balm จะ
อ๋อเป็นเจลอย่างนี้
ครับ
เนื่องจากว่ามันเป็นเนื้อ balm ค่ะ แต่ว่าความดีของเขาก็คือมันมาจากน้ำมันหอมระเหยนะคะ
ครับ
จะมี thyme oil มีในส่วนของน้ำมันยูคาลิปตัสนะคะ กลิ่นก็จะแบบเป็นกลิ่นอ่อนๆนะคะ
ครับ
เด็กใช้ได้ มีเวลาคันปุ๊บเนี่ยก็หยิบทาทันทีหายคันทันทีเลยค่ะ
เวลาคันนี่คือใช้ทาได้
ครับ
ใช่ค่ะ
เลย
พกติดตัวได้ตลอดเลย
อ๋อ
เราเป็นคุณแม่เราก็พกในกระเป๋าไปที่ไหนนะคะกินข้าว
อันนี้ทาหน้าทาอะไรได้ไหมถ้าคันหน้า
ได้ค่ะทาได้หมดเลยถ้าใช่ค่ะ
ทาหน้าได้ด้วยถ้าทาหน้าแสดงว่ามันโอ้โหต้องแบบว่าต้องคือ
ไม่มันนะคะแล้วก็เปิดฝาได้ง่ายมากเลยค่ะ
ไม่มันมาก
ครับ
อ๋ออยากทราบมากเห็นด้านหน้าที่วางหลายอันนี้แสดงว่าเป็นอัน
อ่า
เป็นเซตค่ะ
ของเด็ดของทีเด็ดหรือว่ายังไงฮะมีตัวไหนที่อยากจะแนะนำเป็นพิเศษไหมฮะ
ใช่ค่ะเป็นโปรโมชั่นพิเศษที่ปกติเราขายที่ร้านขายยาหรือขายในคลินิกยังไม่ได้เท่านี้เลยนะคะ
ครับ
เฉพาะคุยแซ่บ
ครับ
show เท่านั้นเลยนะคะ
โอ
อุ้ย
ค่ะ
คุณผู้
้
ไม่มีเคยมีที่ไหนเลย
ชมวันนี้ ติดตามคุณมดให้ดีนะวันนี้พิเศษเฉพาะคุยแซ่บ show นะครับ
ใช่ค่ะตัวที่ 3 นะคะตัว Eazi Scalp Care ค่ะ
ตัวต่อไปครับ ครับ
ตัวนี้ประกอบด้วยตัวพวกสารสกัดจากพุทราจีนนะคะ เวลาที่คนที่ใส่หมวกออก
อือฮึ
outdoor ตีกอล์ฟอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
หรือเด็กที่มีเว้นกิจกรรมตอนเย็นนะคะ
อ่า
ก็คือหยอดหยอดได้เลยนะคะ
คือบำรุงเส้นผมหยอดตอนหลังสระผมหรือว่าหยอดตอนไหนครับ
ใช่ใช่ใช่ หยอดก็คือจริงๆ ถ้าเกิดแบบสามารถหยอดได้เลยนะคะ ก่อนก็ได้หรือหลังก็ได้ ถ้าคันแบบมีเหงื่อมีอะไรอย่างนี้หยอดได้เลย
คือเท่ากับว่าหยอดได้ทุกเวลาแล้วแต่เลย
ใช่ใช่แล้วแต่เลยค่ะค่ะ
ใช่ไหมครับ อืม
อ่าฮะเพราะว่าบางทีแบบเราใส่หมวกหรือว่าบางทีเด็กๆไปเล่น
ฮะ
ใช่ใช่
เหงื่อออกหัวร้อนน่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
เขาจะชอบเกาหัวกันอะไรอย่างเงี้ย
หยอดได้เลยค่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็คือหยอดหยอดหยอดไปได้เลย
ใช่แล้วก็แบบบน
ตอนนี้พี่พูดร้อนอยู่ไหมครับพี่
หัวร้อนมากเลยฮะขอยืมหยอดนิดนึง
<laughs> ร้อนสักนิด
ก็คืออย่างถ้าสมมติว่าถ้าเซ็ตผมอะไรมาก็คือสมมติถ้าคัน
ครับ
หยอดเลย
หยอดลงไปเลย
หยอดเลย
ใช่
แล้วก็ขยี้ขยี้เหรอพี่มด
ใช่ค่ะค่ะ
อันนี้ผมแค่สาธิตนะแต่จริงๆผมไม่ได้คันจริงนะคือถ้าเกิดว่าใครคันจริงอะสามารถลองเอาไปใช้ได้นะผลิตภัณฑ์ของ Eazi ตัวต่อไปตัวที่4ครับพี่มดครับ
ค่ะ ค่ะ จะเยอะหน่อยนะคะ
ได้เลยคุณผู้
โอ้ได้
เพราะว่า
ชมวันนี้
เลยครับ
เรา
คือ
ต้องการปกป้องทั่วร่างกายจริงๆนะ
ครับ
ครับ
คะค่ะ ตัวนี้ก็คือเพิ่มเลเวลการดูแลผิวนะคะ ก็คือตัว Eazi Astring Gel ชื่อ Astring เนี่ยคือการสมานผิวนะคะ
ครับ
อือหือ
ก็คือเรามาจากในส่วนของคลินิกที่เราทำหัตถการนะคะ เราไม่อยากใช้สเตียรอยด์เราก็ใช้ตัวนี้เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะแล้วก็
ครับ
ฟื้นฟูนะคะ หลังจากเราทำพวกอะไรเงี้ยมันจะมีรอยถลอกใช่ไหมคะ หรือว่าคนที่เป็นสิวอะไรงี้ก็ใช้ได้
ครับ
มันมีวิตามิน
ครับ
B3 มีว่านหางจระเข้ทุกอย่างเป็นสารสกัดธรรมชาติหมดเลย
อือหือ อืมครับ
อ๋ออันนี้คือทาแบบเหมือนผิวหน้าถ้ามีแผลมีรอยสิวรอยอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ค่ะมี
ใช้ทาผิวหน้าแล้วถ้าส่วนอื่นของร่างกายได้ไหมฮะหรือเน้นที่หน้าครับอันนี้
ได้เลย อันนี้ก็คือถ้าเป็นแบบเป็นพองนะคะ ก็ทาได้เลยนะคะ
ครับ
โดนเตารีดโดนน้ำคือโดนผิวที่เสียหายอะค่ะ
ก็คือได้ทุกส่วนที่เสียหาย
ใช่ใช่ค่ะค่ะ
อ๋อแล้วมีนอกจากตัวนี้นี่มีตัวไหนอีกไหมฮะ
มีเวลหนักกว่านี้นะคะ
มีเล
เวลหนัก
เวลสุดจะเป็นเรื่องความแห้งกร้านแบบเป็นขุยเป็นสะเก็ดแบบเหมือนลอกออกมาเป็นแผ่นเลยอะค่ะ
เวลหนักกว่านี้อีก
ครับ
เป็นตัวซอเรียครีมนะคะ
ครับ ครับ
ตัวนี้คือเรามีการทดสอบอะค่ะในคลินิกนะคะ ว่าเราแบบเหมือนทาไปแล้วอะค่ะ หลังจากที่ทาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือจะมี gold standard เลยของแพทย์เนี่ยดูว่าผิวเนี่ยขึ้น ดีขึ้นนะคะฟื้นฟูขึ้นนะคะในส่วนที่รับได้ไหมของนานาชาตินะคะเป็น
อืม
gold standard
อ๋
อือฮึ
อันนี้คือสามารถทาได้เลยนะคะ
อ อันนี้เห็นนี่คือเห็นมีเด็กด้วยก็คือใช้กับเด็กได้ด้วยใช่ไหมฮะในภาพนี้
ใช่คือทุกผลิตภัณฑ์สามารถใช้กับเด็กได้หมดเลยนะคะ
ไม่มีจำกัดอายุเลย
ไม่ค่ะไม่จำกัดอายุเลยค่ะ
โอ้คือใช้ เด็กสมมุติเด็กทารกได้ไหมฮะขนาดนั้น
เด็กทารกก็ได้ค่ะ
โอ
เพราะว่ามันเป็นการคิดค้นจากแพทย์ผิวหนังอเมริกันคือเขาให้ใช้ทุกเวลเลยค่ะข
้
ครับ
อืม
อง
ครบยังฮะ6ตัว
ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ
ตัวสุดท้ายคุณผู้ชม
ค่ะ
ตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้ายจะเป็น Eazi Body Acne Solution นะคะช่วยดูแลผิวที่หลังแล้วก็ลำตัวนะคะให้เรียบเนียนนะคะอันนี้คือให้น้องๆ
ครับ
MUT อะค่ะที่ตอนนี้ประกวดไปแล้วได้รางวัลนะคะใช้นะคะเพราะเขาต้องเผย
อ๋อ เพราะว่า น้องๆเขาแบบต้องโชว์แผ่นหลังที่สวยงามอะไรเงี้ยถ้าจะมามีแบบเม็ดสิวมี
ใช่ต้องเผยผิวค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ ใช่
อะไรเงี้ยก็คือตัวนี้ฉีดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ตัวนี้เลย ฉีดค่ะใช่ค่ะค่ะ
อ่า
อ๋อฉีดแล้วคือมันช่วยบำรุงอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ครับ
ใช่ค่ะก็คือ
ให้มันดูเรียบเนียนให้นวลหรือยังไงครับ
ให้ลดความมันนะคะแล้วก็ทำให้สิวอะไม่เกิดขึ้น
อ๋
ครับ
ใช
อ่ะ
่
อ
พี่มดฟังมาทั้งหมด6ตัวนะผมบอกเลยนะใครที่ผิวแพ้ง่ายใครที่มีลูกหรือแม้แต่ตัวท่านเองวันนี้อยากให้ลองจัดดูสักเซตหนึ่ง
ค่ะ
ขอโปรโมชั่นให้คุยแซ่บ show หน่อยได้ไหมครับพี่มดครับ
ได้ค่ะโปรโมชั่นแรกนะคะก็คือปกติเนี่ยเราขายชิ้นหนึ่งนะคะ295
ครับ ครับ
บาทใช่ไหมคะอันนี้คือเราลดไปจาก295นะคะเหลือ259นะคะ
ครับ
แล้วเราไม่ได้ให้ตัวเดียวเราให้2ชิ้น
ครับ
อ่า
ไม่มีที่ไหนเลยนะคะ
สองชิ้นจากตัวเดียว259
ค่ะ ใช่เหลือสอง
จาก 295เหลือ 259แล้วเป็น 2 ชิ้นด้วย
ใช่ใช่ค่ะ ใช่แล้วยังไม่พอนะคะเราแถมตัวพกพาอีก3เป็น5ชิ้นเลย
โอ้โห
ไม่มีที่อื่นนะคะ
ครับ
ต้องซื้อเนี่ย200ท่านแรกในเฉพาะรายการคุยแซ่บ
ครับ
show ค่ะ
คุยแซ่บโชว์นะฮะอันนี้คือเซ็ต
เอ๊ะเห็นบอกว่า มี 3 โปรใช่ไหมฮะ
โปร S ใช่ไหมอันนี้คือโปร
ใช่ใช่
โปร
S
ใช่ค่ะ
S ไซส์ S
ใช่ค่ะ
ต่อไปโปรไซส์ M
ไซส์ M
ใครอยากได้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับวันนี้เลือกได้เลยนะฮะ
ค่ะโปรไซส์ M จะเป็นตัวขายดีของเรานะคะก็
ครับ
ครับ
จะมี Eazi Soothing Gel นะคะ Eazi Scalp Care แล้วก็ Eazi Balm 3 ตัวนะคะก็คือลดมากกว่า
ครับ
50% นะคะปกติ549 บาทก็เหลือเพียง269 บาทเท่านั้น
โอ้โหลดไปเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะฮะ
โอ้โห มากกว่า 50% เลยนะฮะที่ลดไป
ค่ะแล้วก็จัดเป็นในเซตด้วยสามารถแบบให้เด็กให้ ได้หมดเลยค่ะผู้ใหญ่คนแก่อะไรได้หมดเลยนะคะ
ครับ ครับ
ไซส์ M แล้วไซส์ต่อไปครับ M แล้วต้องมี L S M L แน่นอน
ใช่ค่ะก็จะเป็นไซส์ครบชุดเมื่อกี้ที่บอกนะคะก็คือปกติเซตทั้งหมดเนี่ยที่แจ้งไป6ตัวนะคะราคา 1,264 บาทนะคะพิเศษในรายการนี้เท่านั้นนะคะลดมากกว่า 50% เหลือ599 บาทเองค่ะ
ครับอุ้ยเซตนี้น่ารักเซตนี้
โอ้โห
มีแถมผ้าขนหนูหมีน้อยนุ่มนิ่มด้วย
คุ้มด้วย
โอ้โห
นี่นะผ้าขนหนูในนั้นน่ะเหมือนพับมาเป็นรูปตุ๊กตาเลยอ่ะ
มีผ้าขนหนูด้วย โอ
น่ารัก้
นี่คือครบเลยทุกอย่าง
อ่ะแล้ว ครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
อ่ะบอกช่องทางด้วยครับพี่มดครับ
ได้ค่ะก็คือ add ไลน์ไปเลยนะคะ @eazyskin นะคะ EAZISKIN นะคะหรือว่าสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ก็ได้นะคะหรือว่าไม่สะดวกนะคะโทรสั่งนะคะ 793 9999 ค่ะ
ครับนี่แอบเชียร์แบบโปรใหญ่นะคือไซส์
ค่ะ
L ไปเลยก็คือมันจะได้แบบ
ซื้อหลายเซตก็ได้ค่ะ
มันจะได้คุ้มมากหรือถ้าใครแบบอยากจะซื้อครบทุก S M L อะไรเงี้ยได้เลยนะฮะ 02 793 9999 นะครับหรือว่า Line at Easy Skin ก็ได้หรือถ้าง่ายสุดเลยคือหยิบโทรศัพท์เปิดกล้องแล้วสแกน QR code ข้างหน้าได้เลยนะครับจะได้ไปเป็นเซตแบบนี้เลยนะครับมีเนี่ยนะฮะเซตไซส์ S นะครับไซส์ M แล้วก็ไซส์ L นะครับ
ค่ะ
นะฮะยังพอมีเวลาไหมถ้างั้นลองขึ้นโปรให้คุณผู้ชมดูอีกรอบหนึ่ง
เอาใหม่ขออีกทีหนึ่งค่ะ
ไม่ทันไม่เป็นไรคุณผู้ชม S M L นะฮะราคาวันนี้คือพี่มดมาคือลดราคาสุดๆเลยนะครับอ่ะ
ย้ำเบอร์
ย้ำเบอร์อีกทีหนึ่งครับพี่มดครับ
ครับผม
027939999 นะคะ หรือ add ไลน์ Eazi Skin ค่ะ
โอเคแล้วก็สแกน QR code นะครับที่ขึ้นอยู่ด้านหน้าจอเมื่อกี้นี้นะครับ
ดูรายการคุยแซ่บ show จบแล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ